นายกขอแรงงานไทยรีบตัดสินใจกลับหวั่นอิสราเอลจู่โจมภาคพื้นจะอพยพลำบากรับนอนไม่หลับตั้งแต่เกิดสงครามห่วงคนไทยเตรียมส่งรัฐมนตรีไปเจรจาช่วยเหลือตัวประกันติงอิสราเอลเปิดคลิปแรงงานไทยถูกทำร้ายบนเวที ยู เอ็น ชี้ไม่เหมาะสมยิ่งเติมน้ำมันเข้าไปในไฟ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมท่าอากาศยานทหารกองบิน ยี่สิบสาม จังหวัดอุดรธานีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าช่วยเหลือแรงงานไทยกลับว่าตั้งแต่เกิดเหตุการณ์นายกรัฐมนตรีก็นอนไม่หลับสงครามคอวระจะให้จำกัดอยู่ในพื้นที่แต่ตอนนี้ความอันตรายเริ่มจะขยายไปในภาคพื้นไม่อยากให้เกิดขึ้นเพราะมีแรงงานไทยอยู่ในพื้นที่เยอะขณะที่ฝ่ายความมั่นคงและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็เป็นห่วงเรื่องนี้ แรงงานของจังหวัดอุดรธานีก็ทำงานอยู่ในพื้นที่สู้รบเยอะหน่วยงานในจังหวัดรวมถึงสสช่วยกันกระจายบอกกล่าวหากจะเดินทางกลับมาพร้อมกันแล้วมีขีดจำกัดซึ่งตอนนี้รับคนกลับมาได้มากสุด หนึ่งพัน คนแล้วหากเกิดสงครามในภาคพื้นดินถนนจะถูกตัดขาดการจะเดินทางจะยิ่งลำบากมากขึ้น ขณะที่ผู้บัญชาการทหารสูงสุดยังอยู่ที่มาเลเซียและจะมีหนึ่งในคณะรัฐมนตรีเตรียมจะบินไปประเทศแถบตะวันออกกลางในเร็วๆนี้เพื่อหารือการช่วยเหลือตัวประกัน นายกรัฐมนตรียังกล่าวอีกว่าตลอดสองวันที่ผ่านมามีความไม่สบายใจเป็นอย่างมากอยากให้แรงงานไทยรีบกลับมาแต่ยังคาดหวังว่าจำนวนคนที่เปลี่ยนใจไม่เดินทางกลับจะมีน้อยย้ำว่ารัฐบาลพร้อมที่จะเพิ่มเที่ยวบินรับคนไทยกลับให้มากขึ้นทั้งฝ่ายความมั่นคงและกลาโหมให้ความสำคัญกับการลำเลียงคน แต่มีปัญหาเรื่องของการเดินทางอยู่เหมือนกันจึงต้องขอให้รีบแจ้งว่าจะเดินทางกลับและในวันอังคารนี้รัฐบาลจะออกมาตรการเสริมสำหรับแรงงานทั้งการออกมาตรการเงินกู้ระยะต่ำและระยะยาวเพื่อให้ไปใช้หนี้โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้รวบรวมข้อเสนอมาแล้วและจะนำเสนอในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันอังคารนี้ นายกรัฐมนตรียังกล่าวอีกว่าไม่อยากให้คิดหรือประเมินถึงขั้นว่าจะรับคนไทยกลับไม่ได้หากนำคนไทยกลับมาประเทศผ่านสายการบินไม่ได้ก็ต้องอาศัยทางบกหากทางบกก็มีปฏิบัติการภาคพื้นก็เดินทางลำบากมีความเสี่ยงอีกความโหดร้ายของสงครามแต่ละฝ่ายก็ไม่ยอมยึดกติกาในการทำสงครามผู้เสียหายผู้บริสุทธิ์ก็จะเป็นเหยื่ออย่างที่ตนเองได้ย้ำไปตั้งแต่วันแรกที่มีการสู้รบว่าประเทศไทยไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งและไม่อยากให้มีคนบาดเจ็บหรือเสียชีวิต จึงเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ต้องทำงานอย่างหนักที่จะต้องนำคนไทยกลับมาให้โดยเร็วที่สุด นายกรัฐมนตรียังกล่าวถึงกรณีที่อิสราเอลเปิดคลิปแรงงานไทยถูกทำร้ายในเวที ยู เอ็น ว่ากำลังให้ตรวจสอบอยู่ว่ามีข้อเท็จจริงอย่างไรแต่เป็นเรื่องที่น่าเสียใจเพราะไม่ใช่เรื่องที่จะมาเปิดเผยเป็นอะไรที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แค่นี้สงครามก็โหดร้ายพอแล้วอย่าไปเติมน้ำมันเข้าไปในไฟเพราะประเทศไทยเป็นประเทศที่อยู่ตรงกลางไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งต้องการเพียงแค่ให้คนของเราปลอดภัยและตัวประกันออกมาเร็วที่สุด ส่วนที่จะให้กองทัพอากาศเพิ่มเที่ยวบินไปรับคนไทยนั้นก็ต้องดูจำนวนคนที่แจ้งความประสงค์จะเดินทางกลับหากเพิ่มเที่ยวบินไปแล้วคนเดินทางกลับมาน้อยก็จะไม่คุ้มขณะเดียวกันก็มีความเป็นห่วงเจ้าหน้าที่ไทยที่ปฏิบัติงานอยู่ที่อิสราเอลแต่มีหลายคนที่สมัครใจที่จะไปปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือเอาคนไทยกลับย้ำว่าบุคลากรที่เสนอตัวไปไม่มีขีดจำกัดทุกคนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี นายกรัฐมนตรีกล่าวอีกว่าวันนี้ยังไม่อยากคิดว่าอิสราเอลจะปฏิบัติการภาคพื้นดินเร็วขึ้นยังไม่มีข้อมูลมาไม่อยากจะแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้แต่เชื่อว่าทุกฝ่ายพยายามอย่างเต็มที่